ที่ไร่นี้ผมมาเริ่มทำเมื่อปี 2554 ซึ่งมันท้าทายมากตรงที่ว่ามันไม่มีน้ำแล้วก็ไม่มีไฟแล้วก็ดินก็ไม่ดีนะครับแต่เราได้ใช้ความพยายามแล้วใช้หลักของพ่อคือหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะมาในการดำเนินการ ค่อยๆปรับปรุงบำรุงดินแล้วก็ น้ำกับแล้วก็ค่อยๆปรับปรุงจากที่ไม่มีน้ำนะครับเราใช้เวลาประมาณสัก 8 เดือนแล้วก็เริ่มเจาะน้ำบาดาลได้แล้ว มันจะวาง นี่ก็จะไปวางที่เซ็นทรัล ทางเกษตรเนี่ยสอนเลี้ยงตัวห้ามรั้ว
อาจารย์เข้ามาเห็นพื้นที่ตอนแรกเนี่ย เป็นยังไงครับคือ
คือพื้นที่พอเห็นแล้ว
ท้าทายหรือท้อแท้
ท้าทายมากท้าทายมากก็คือ ผมมาอยู่นี่เป็นลูกเขยจังหวัดเลยนะครับเห็นพ่อตาบอกมันทำไม่ได้หรอกเพราะว่ามันมีแต่หินมีแต่หญ้านะครับนอกจากปลูกหญ้าลูซี่แล้วก็เลี้ยงวัวเท่านั้นนะครับผมว่ามันทำได้สิในหลวงเรายังทำได้เลยนะครับก็เลยค่อยๆทำนะครับค่อยๆเดินทีละก้าวเหมือนที่พระเจ้าอยู่หัวสอนไว้ว่าให้เดินทีละก้าวนะครับค่อยๆทำแล้วก็ทำจากข้างล่างเนี่ยไล่ขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ว่านโยบายของเราก็คือไม่ไปรื้อป่านะครับไม่ไปกู้เงินนะครับไม่ไปยืมเงินใครเพียงแต่ว่าเราต้องพึ่งพาตนเองค่อยๆทำไปนะครับกินไปแล้วก็ขายไปนะครับก็พื้นที่มันท้าทายจนใช้เวลาประมาณสักปีหนึ่งก็ ได้ใบรับรองเกษตรอินทรีย์แล้ว ครับ
อืมช่วงที่ท้อแท้เนี่ยคิดถึงอะไรครับ
คือคิดถึงพระเจ้าอยู่หัวอย่างเดียวครับเราเหนื่อยทำไปเนี่ยผมทำ2คนกับภรรยาปีแรกนี่ผมทำกัน2คนเองนะครับในพื้นที่ทั้งหมดเนี่ย60ไร่แล้วก็แบ่งเป็นโซนแล้วว่าวันนี้เราจะทำอะไร พรุ่งนี้เราจะทำอะไรนะครับเราทำเสร็จแล้วปลูกไปแล้ววันไหนขายได้เราจะไปขายที่ไหนนะครับแล้วก็ นึกถึงพระเจ้าอยู่หัวว่าพระองค์ท่านเนี่ยลำบากกว่าเราเยอะแยะมากครับ ก็พระองค์ท่านเข้าไปในป่าในเขา ไปช่วยชาวเขาบนเขาสูงๆขึ้นก็ลำบากบางทีก็ต้องขึ้นคอปเตอร์ไปนะครับลำบากการเดินทางอะไรก็ลำบากพระองค์ยังทำได้เลย ดินที่มันเป็นดินเลวๆเนี่ยพระองค์ถ้าสามารถปรับปรุงให้เป็นดินดีได้ครับเราก็เลยเอาศาสตร์ของพระราชาเนี่ย มาเป็นแรงบันดาลใจครับ